ก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่ผมนาย CarryRock นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนการใช้ปลั๊กอินอดาวมั้งครับ ไม่ใช่อดาว อะไรนี่แหละ มันเป็นปลั๊กอินเกี่ยวกับล็อกอินนะล็อกอินเข้าเซิร์ฟเวอร์การเกรียนนะครับ ที่ใครจะมาเข้าตัวแอดมินอะไรได้นะครับปลั๊กอินนี้ถือว่า ใช้ได้เลยทีเดียวนะ เป็นปลั๊กอินระบบล็อกอินนั่นเอง สมัครล็อกอินนะครับ โอเค อย่างแรกเราเข้ามาที่ลิงก์ที่ผมให้มานะ แล้วก็เขามาโหลดตัวอันบนสุดเลยนะครับ มันจะ support over น่าจะ support ทั้งหมดนะครับ โอเค แล้วก็ดาวน์โหลดมาก่อนเลยนะ ใช้ได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ไม่โหลดละ โอเค แล้วก็ทิ้งอันนี้ไป เราก็เอามาใส่ในโฟลเดอร์ plugin นะครับ แล้วเราหลังจากนั้นเราก็ run เซิร์ฟเวอร์ได้เลย เรามา run สักครู่นะครับ เดี๋ยว run เสร็จแล้วเราก็ไปที่โฟลเดอร์ plugin นี่ โอเค มีนะครับ มีมาแล้วเราก็เข้าไปที่ config ก่อนเลย config นี่ตัวปัญหาเลย นะครับ โอเคฮะ IP 36ไม่ โอเค เรามาดูตรงนี้หน่อยครับ MySQL name lost login 123 ป่ะ ของเราเป็นอะไร 123 ใช่ไหมครับ โอเค เราก็กลายเป็น 123 โอเค เราก็ลบออก โอเค ตรงนี้มันเป็นกรุ๊ปนะ คือแบบเอามาประยุกต์ใช้เดี๋ยวสอนอีกที ตรงนี้ อันนี้ไม่ต้องไปยุ่งนะครับเอาโอเค ตรงนี้นะครับ คือ max leak per IP นะครับ หมายถึงว่า ในเซิร์ฟเวอร์เราอะ ในแต่ละเครื่องอะจะให้เข้า ได้กี่ตัว เอ้ย ได้กี่ตัวต่อเครื่อง อันนี้คือ1ตัวนะ ของผมให้2ตัวแล้วกัน โอเค max nickname ก็คือ ชื่อแบบสมมติผมใส่ชื่อใน Minecraft ยาวมากชิบหาย ยาวมาก ยาวแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าเกิน 20 ตัวตรงนี้จะไม่สามารถเข้าเซิร์ฟได้เองนะ คือคุณจะปรับกี่ตัวก็ได้ แล้วแต่คุณนะครับ โอเค เลื่อนมาเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา เดี๋ยวหาตัวไอ้ที่ จะเปลี่ยนก่อนครับ หลักๆ เพราะว่าเดี๋ยว มันจะไม่ได้ นะ เดี๋ยวนะหาสักครู่นะครับ อย่ารีบร้อน โอเคว่า โอเค หน้านี้จะก็ Ctrl S ปิดเลยนะครับ ถ้าจะแค่นี้ เอาแล้วมาดูที่ Message อะไรอีกอะ Message ก็ไม่ต้องไปยุ่งนะครับ Player ตัวนี้ยังไม่มีใครเข้า Login simple and lost โอเค เราก็ไป config ใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะหาก่อนมันอยู่ส่วนไหนของประเทศ Editor max rank of user หาสักครู่นะครับ อาจจะเสียเวลาสักนิดนึงในตรงนี้นะครับ แต่ก็คือต้องยอมหน่อยนะครับ โอเค ก็ไม่น่ามีนะ ตรงนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เขาประยุกต์ใช้กัน หรืออะไรเนี่ย โอเค โอเค เราลองไปที่ 127.0.0 เอ้ย .0.0.1 นะ แต่อย่าเพิ่งครับ เราไปลองเปิดเซิร์ฟก่อนนะครับ เราลองเปิดเซิร์ฟก่อนนะครับ โอเค เข้าอันนี้แล้วก็123 root 13เข้าระบบ โอเค ในฐานข้อมูลเราก็ยังจะมี 8 เช่นเดิม ใช่ไหม โอเคนะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเค ปลั๊กอินนี้ อย่างต่อไปนะครับ ให้เราทำการเข้า Minecraft Server เลยนะครับ โอเค อะไรอะไรอะไรนะ name carry เราไม่ต้องมีอะไรนะด้วย โอ้เมื่อกี้นั่งมือลอยมือลอยครับ โอเค กด play เลยนะ เดี๋ยวคือ ผมจะต้องมี ID ใส่อะไรลงมาอีกหรือเปล่า แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค หลังจากที่เราเข้าเกมมาแล้ว เราก็เข้าที่เซิร์ฟเวอร์เราเลยนะ อันนี้พอเข้ามาแล้วมันจะขึ้นว่าอะไรทับ register password confirm password confirm password อะไรประมาณนั้น ก็หมายถึงว่า ให้เราแบบใส่ password อีกครั้งนะครับ โอ้ password แล้วก็อีกครั้งหนึ่ง สมมุติน่าก็จะได้เช่นนี้นะครับ โอเค น่าจะประมาณนี้นะฮะ chicken lang เยี่ยมนะ สมมุตินี่คือ password ตัวอย่างนะครับ แล้วคือสำหรับใครที่ยังไงดีเคปลั๊กอินนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ แต่คือถ้าเราไปเซตตรงเนี้ย เดี๋ยวผมไปให้เปิดให้ดู ถ้าเราไปเซตตรงเดี๋ยว สักครู่นะครับ นี่ตรงนี้เราเอาแบบเอาอันนี้ออกนะทับดีเอาอันนี้ออก โอเคเราลองเซฟ คือพิมพ์ทับ L แล้วล็อกอิน น่าสนนะ แต่คือเดี๋ยวผมจะลอง reload เซิร์ฟนะ reload reload โอเค reload complete โอเคพิมพ์ทับ L แล้วก็ password เฮ้ย ได้ด้วย เย็ดเป็ด เย็ดคกครับ เย็ดคก โอเคครับ ถือว่าใช้ได้นะ หมายถึงว่า ถ้าคุณอยาก ถ้า ทำไมเป็นเงี้ย ทำไมเป็นเงี้ย โอเคครับ ทับ L คือถ้าใครนะครับที่อยากให้ทับ L เพื่อล็อกอินเลย คือพิมพ์ทับ L แล้วก็รหัส คือง่ายมากนะครับ ต่อไปถ้า register หมายถึงว่า register เราไม่ต้องไปพิมพ์แบบยาวๆเหมือนไอ้เชี่ยเนี่ยนะ เราก็แค่เอาออกครับนะ แค่นั้นเอง แค่นั้นเนาะ ก็สมัครได้เช่นเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะ ลองเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่แล้วลองเอาชื่อใหม่สมัครดูนะครับ ล็อกโอเคครับ แล้วเราก็ไปเปิดเซิร์ฟเวอร์เลยนะ เอาสักครู่นะครับ เอ้ย ชื่อแม่งซ้ำลืม ต้องเปลี่ยนชื่อ กลายเป็น CarryRock One แล้วกัน โอเคครับ อันนี้ชื่ออะไรเนี่ย CarryRock One ไหมอ๋อไม่ใช่ มันขึ้นก็ตามนะ คือ p ทับ login password แต่ถ้าเราพิมพ์ทับ L แล้วก็ password ของเราก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ผมจะเปลี่ยนละ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นอีกตัวหนึ่งนะ แล้วเราเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์เลย ถามว่าทำไมไอ้ตรงทับ register มันไม่เปลี่ยนด้วย คือเราต้องไปเซตนะ โอเค ว่าเราจะ บอกคำสั่งไง อะไรนะ เรา G E G R E G ใช่ไหม แล้วก็ password อ๋อ ไม่ได้แล้วนะ เนื่องจากผมน่าจะสมัครไปแล้ว2ตัว โอเค แต่ก็ถือว่าได้นะ โอเค ถือว่าใช้ได้เลยนะ ปลั๊กอินนี้ โอเค เราก็จะปิดทุกอย่าง โอเคนะครับ ก็ ถือว่าปลั๊กอินนี้ใช้ได้ระดับหนึ่งเลยนะ ก็คงจะมีประโยชน์กับใครหลายๆคนนะ โอเคครับ ก็วันนี้ไปแล้วนะ สงสัยจะมี